สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ชมทุกท่าน รายการต่อไปนี้เป็นเรื่องของอาหารโภชนะบำบัดนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า อาหาร มันมีความสำคัญอย่างไร นะคะ ในเรื่องนี้เราจะใช้อาหารเนี่ยเหมือนกับเป็นยาในการที่จะรักษาและฟื้นฟูสภาพของโรคให้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้อาหารเป็นยาได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีการคำนวณมีการ ให้อาหารที่มีพลังงานนะคะ แล้วก็สารอาหารตรงเหมาะสมกับความต้องการของโรคในขณะนั้นนะคะ ทีนี้ โดยปกติเนี่ยอาหารก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราสมบูรณ์แข็งแรง แต่ถ้าสมมุติว่าเราเกิดรับประทานอาหารไม่สมดุลขึ้นมาเนี่ยสภาวะร่างกายต่างๆก็จะเปลี่ยนไป เกิดภาวะทุพโภชนาการ ซึ่งอาจจะได้เป็นสองลักษณะก็คือ น้อยเกินไป หรือมากเกินไปก็ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ เรามาใช้อาหาร รักษาโรคแล้วก็ฟื้นฟูสภาพให้กลับคืนขึ้นมา ก็โดยวิธีการที่จะต้องให้อาหารที่มีพลังงานสมดุลนะคะ แล้วก็ได้สารอาหารเพียงพอเหมาะสมกับความต้องการของร่างกายไม่มากและน้อยเกินไปนะคะ เพื่อที่จะได้รักษาให้ ภาวะโภชนาการเป็นปกติมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นการจัดอาหารจึงต้องคำนึงถึงวัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นอยู่ของผู้ป่วยด้วยนะคะ รวมทั้งฐานะทางเศรษฐกิจ แต่ว่ากินอย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะต้องให้มีความปลอดภัยและมี อาหารครบนะคะ ตามที่ร่างกายต้องการ ก็ยึดอาหารห้าหมู่เป็นหลักนะคะ ปกติเนี่ยถ้าหากว่าเป็นอาหารในโรงพยาบาลนะคะ เราก็จะจัดอาหารบำบัดโรคเนี่ยในสี่ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็เป็นอาหารธรรมดา อาหารธรรมดานี่ก็คืออาหารที่เรารับประทานทั่วๆไป แต่ว่าอาหารที่เรารับประทานนั้นก็จะเป็นอาหารที่ไม่รสจัด นะคะ เอ่อ แล้วก็ไม่ใช้อาหารหมักดองนะคะ อาหารที่สอง ประเภทที่สอง ก็คือเป็นอาหารธรรมดาแต่เป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ อันนี้ ลักษณะจะดัดแปลง นิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นข้าวสวยนะคะ เราก็จะใช้ข้าวขาวที่หุงนุ่ม นะคะ อันนี้จะทำให้ย่อยง่ายขึ้นนะคะ เป็นอาหารประเภทนึ่งต้มนะคะ ตุ๋นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารธรรมดา แต่เป็นอาหารประเภทย่อยง่าย และผักที่เราเคยรับประทานสดก็จะกลายเป็นผักสุก นะคะ เราเห็นได้เลยว่าเราสามารถใช้อาหารปกติของคนทั่วๆไปเนี่ยนะคะ เพียงแต่ดัดแปลงมาด้วยวิธีการปรุงหรือการประกอบอาหารรวมทั้งส่วนประกอบของอาหารด้วยนะคะ นอกจากอาหารธรรมดาแล้วเนี่ยก็ยังมีอาหารอ่อน นะคะ อาหารอ่อนนี่ก็คงจะเป็นอาหารที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก็เป็นพวกข้าวต้มเป็นโจ๊กนะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เราก็เป็นหมูสับซะ ไก่สับซะ หรือถ้าให้ดีก็จะเป็นปลาเป็นกุ้งก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดเป็นอาหารอ่อนนะคะ การย่อยของกระเพาะก็จะดีขึ้น ผักต่างๆที่ใช้ลงไปต้องต้มสุกและสับละเอียดนะคะ แต่ต้องเปื่อยและนุ่ม อาหารอีกประเภทหนึ่งที่เราใช้ก็คืออาหารน้ำ อาหารน้ำนี่จะมีสองอย่างก็คืออาหารน้ำใสกับอาหารน้ำข้น อาหารน้ำใสนี่ก็จะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ หรือผักใส่ลงไป นะคะ อันนี้จะกินได้ในช่วงสั้น แต่ถ้าเป็นอาหารน้ำข้นก็จะมีเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการของอาหารไป อย่างเช่นเราจะใส่เป็นเอ่อ ของอาหารเนื้อสัตว์ที่บดละเอียดนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าปนกันไปให้มีลักษณะที่เป็นน้ำแต่เป็นข้นนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นอาหารเหลวข้น นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ จะต้องไม่มีความแตกต่างจากอาหารที่ผู้ป่วยเคยรับประทานอยู่เป็นประจำ นะคะ อย่างเช่นคนรับประทานข้าวเหนียวนะคะ เราเอ่อจัดอาหารเช้า ข้าวต้ม นะคะ ให้เป็นอาหารอ่อนนะคะ ก็คงจะรู้สึกว่าการรับประทานเนี่ยอาจจะปฏิเสธก็ได้นะคะ ทีนี้อาหารอ่อนของเขาก็อาจจะเป็นเอ่อข้าวเหนียวเปียก อย่างนี้เป็นต้น ประเด็นที่สองก็คือ คุณค่าทางอาหารเนี่ย จะต้องเหมาะสมกับผู้ป่วย อันนี้ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์นะคะ ที่จะสั่งลงมาว่าจะให้มีพลังงานเท่าไหร่ แล้วก็ให้มีสารอาหาร อะไรบ้างนะคะ สารอาหารหลักที่เราใช้ก็คือพวก สารอาหารคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน รวมทั้งเกลือแร่วิตามิน และน้ำนะคะ สิ่งที่สามที่ เราจะต้องคำนึงถึงก็คือ ผู้ป่วยต้องยอมรับอาหารชนิดนั้น นะคะ ไม่ใช่ไปจัดในสิ่งที่ เขาไม่บริโภค นอกจากนี้นะคะจะต้องไม่ยุ่งยากในการจัดแล้วก็เหมาะสมกับงบประมาณด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญในการจัดก็ขึ้นอยู่กับว่า การวินิจฉัยของแพทย์นะคะ เราจะต้องดัดแปลงอาหารให้เหมาะสม ทั้งปริมาณพลังงานและสารอาหารต่างๆนะคะว่าจะเป็นเท่าไหร่ต้องตามคำวินิจฉัยของแพทย์เพราะฉะนั้นนักโภชนาการจึงมีความสำคัญในการที่จะกำหนดอาหาร จึงต้องเรียนรู้ว่าจะคำนวณอาหารอย่างไรจึงจะให้พลังงานและสารอาหารตามที่ผู้ป่วยต้องการตามคำสั่งของแพทย์นะคะแพทย์จะประสบความสำเร็จได้ก็เมื่อนักโภชนาการที่อยู่เบื้องหลังนะคะให้คำ คำนวณนะคะและทำตามแพทย์สั่งได้เพราะฉะนั้นเรามาติดตามชมวิธีการคำนวณสารอาหารได้เลยค่ะ
ค่ะนักศึกษาคะตอนนี้เราก็มาดูในเรื่องของการคำนวณสารอาหาร หัวใจในเรื่องของการคำนวณสารอาหารนั้นมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือนักศึกษาจะต้องทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะได้รับพลังงานกี่กิโลแคลอรี่ นะคะผู้ใหญ่ปกติเนี่ย นะก็จะประมาณสัก สองพัน กิโลแคลอรี่ ถ้าทำงานหนักหน่อยก็อาจจะเป็น สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน นะกิโลแคลอรี่ ในหัวใจที่สองส่วนที่สองก็คือว่าเราจะต้องทราบว่าพลังงานเนี่ยได้มาจากสารอาหารใด สารอาหารมีสามส่วนที่ให้พลังงานหลักๆก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และก็ไขมัน นะคะคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมจะให้สี่กิโลแคลอรี่ โปรตีนเช่นเดียวกันหนึ่งกรัมให้สี่กิโลแคลอรี่นะคะไขมันนะหนึ่งกรัมจะให้เก้ากิโลแคลอรี่ตัวเลขตรงนี้นักศึกษาจะต้องคุ้นเคยไว้นะคะนะเสร็จแล้วหลังจากที่เราทราบตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็มาดูนะคะว่า พลังงานนะคะ สัดส่วนของพลังงานที่ได้รับเนี่ยนะมันจะต้องมีสัดส่วนที่สมดุล นะคะ คาร์โบไฮเดรตประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า นะคะหรือว่าประมาณครึ่งหนึ่งอะนะคะของพลังงานที่ควรจะได้รับนะโปรตีนก็จะประมาณสัก สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไขมันก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ทีนี้ไอ้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะคะนักศึกษาจะต้องมาดูว่าตัวเลขของเขาเนี่ยรวมกันแล้วจะต้องไม่เกินหนึ่งร้อย นั่นหมายความว่าถ้าโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเนี่ยนะคะคาร์โบไฮเดรตห้าสิบ นะคะครึ่งหนึ่งก็คือห้าสิบนะถ้าไขมันยี่สิบก็จะเหลือไขมัน นะคะไขมัน ถ้าเป็น ไขมันสามสิบโปรตีนก็จะเหลือยี่สิบนะคะคือร้อยหนึ่งเนี่ยนะคะมันจะคิดเทียบออกมาเป็นแต่ละส่วนอย่างนี้หรือว่าถ้าคาร์โบไฮเดรตห้าสิบห้าส่วนนะคะจะโปรตีนสักประมาณสักสิบห้าส่วนนะคะแล้วก็ไขมันจะประมาณสักสามสิบส่วนตรงนี้แหละที่มันอยู่ในส่วนของความสมดุลของพลังงานที่ควรได้รับจากสารอาหารทั้งสามชนิดนี้ นะคะนักศึกษาคะหลังจากที่เราทราบสัดส่วนตรงนั้นแล้วนะคะเราก็นำมาเทียบว่า แล้วถ้าหากว่าเราต้องการคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะอย่างเช่นเราบอกว่า สักประมาณสักร้อยละห้าสิบห้านะคะนั่นหมายความว่าพลังงานร้อยส่วนเนี่ยเราต้องการได้จากคาร์โบไฮเดรตห้าสิบห้าส่วน ถ้าหากว่าร่างกายวันนั้นเราต้องการ สองพัน กิโลแคลอรี่เนี่ยเราก็เอาห้าสิบห้าไปคูณกับ สองพัน แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อย นะคะเราก็จะได้ ออกมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นั่นหมายความว่า ในวันนั้นทั้งวันเนี่ยเราควรจะได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ การเป็นกิโลแคลอรี่เนี่ยนะคะเราก็ยังยากที่จะจะวัดออกมาเราก็จะต้องเทียบออกมาให้เป็นกรัม นะโดยที่เราทราบแล้วว่าคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมนะคะจะให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่เราก็เทียบกลับค่ะเทียบกลับโดยว่าอะไรโดยบอกว่านะคะพลังงานสี่กิโลแคลอรี่เนี่ยเราได้จากคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัม แล้วถ้าเราต้องการ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ล่ะ แล้วก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยหารด้วยสี่ นะคะ ก็จะได้เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม นะคะ หลังจากเราได้คาร์โบไฮเดรตแล้วเราก็ไปหาโปรตีน นะคะ ถ้าหากว่าสัดส่วนสมดุลของโปรตีนเราบอกว่าเราต้องการโปรตีนร้อยละสิบห้าเราถามว่าเอ๊ะ คาร์โบไฮเดรตห้าสิบห้าส่วนนะคะโปรตีนสิบห้าส่วนเนี่ยใครเป็นคนกำหนดจริงๆแล้วหมอนะคะหรือว่าแพทย์เนี่ยจะเป็นคนกำหนดว่าควรจะได้รับเท่าไหร่ นะคะถ้าหากว่าเราบอกว่าโปรตีนควรจะเป็นร้อยละสิบห้าเราก็เทียบได้เลยว่าถ้าพลังงานทั้งหมดร้อยส่วนนะคะจะได้จากโปรตีนเนี่ยสิบห้าส่วน แล้วถ้าหากว่าเขากำหนดให้เราควรได้รับ สองพัน กิโลแคลอรี่เราก็เอา สิบห้า คูณกับ สองพัน นะคะแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็เป็น สามร้อย กิโลแคลอรี่นั่นหมายความว่าในวันนั้นเราควรที่จะได้รับพลังงานจากโปรตีนเท่ากับ สามร้อย กิโลแคลอรี่นักศึกษาก็นำไปเทียบเช่นเดียวกันนะว่าโปรตีนหนึ่งกรัมจะให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะคะนักศึกษาก็เอาสามร้อยเนี่ยนะคะหารด้วยสี่นะคะโดยการที่บอกว่าพลังงานสี่กิโลแคลอรี่เนี่ยได้จากโปรตีนหนึ่งกรัมนะคะถ้าหากเราต้องการพลังงานจากโปรตีนสามร้อยกิโลแคลอรี่นะคะเราก็เอาสามร้อยหารด้วยสี่ก็จะได้เท่ากับเจ็ดสิบห้ากรัม นะคะอันนี้คือการคิดโปรตีนเสร็จแล้วนักศึกษาก็ไปคิดไขมันนะก็คิดเช่นเดียวกันเราบอกว่าสัดส่วนไขมันควรจะไม่เกินร้อยละสามสิบนะเพราะว่าโปรตีนได้ไปแล้วสิบห้าใช่ไหมคะคาร์โบไฮเดรตไปแล้วห้าสิบห้าเพราะนั้นก็จะเหลือไขมันอีกสามสิบ นะร้อยละสามสิบเราก็คิดเทียบอย่างเช่นเดียวกันนะคะเทียบว่าพลังงานทั้งหมดร้อยส่วนได้จากไขมันสามสิบส่วน ถ้าพลังงาน สองพัน กิโลแคลอรี่เราก็เอา สองพัน คูณกับสามสิบแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อย นะคะก็จะได้เท่ากับหกร้อยกิโลแคลอรี่ นะคะแล้วเราทราบแล้วว่าไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่ นะคะเพราะฉะนั้นไขมันหกร้อยกิโลแคลอรี่จะ คิดเป็นไขมันกี่กรัมเราก็ คิดง่ายๆก็คือเอาหกร้อยหารด้วยอะไรคะก็คือหารด้วยเก้าใช่ไหมคะ นะก็จะได้เท่ากับ หกสิบหกจุดหกเจ็ด กรัม นะคะนั้นเราก็สรุปได้ว่าถ้าหากว่า ต้องการคาร์โบไฮเดรตห้าสิบห้านะคะโปรตีนสิบห้าแล้วก็ไขมันสามสิบ ตรงนี้นะที่ครูบอกแล้วว่ารวมกันจะต้องเป็นร้อยนะคะเกินร้อยไม่ได้ห้าสิบห้าก็คือเอาห้าสิบห้าไปคูณกับ สองพัน สองพัน มาจากไหน ก็คือ สองพัน เราทราบแล้วว่าร่างกายควรจะได้รับพลังงานทั้งหมดในวันนั้นเนี่ย สองพัน กิโลแคลอรี่ก็เอา สองพัน ไปคูณห้าสิบห้าแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยก็เท่ากับหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็หารด้วยสี่ สี่มาจากไหนก็มาจากโปรตีนเอาออกคาร์โบไฮเดรตทานโทษนะคะคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมเนี่ยนะคะก็ให้ พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ใช่ไหมคะก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หารด้วยสี่ นะก็จะได้เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมโปรตีนก็เช่นเดียวกันนะสิบห้าคูณ สองพัน แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยก็จะได้เท่ากับสามร้อยเอาสามร้อยไปหารด้วยสี่ นะคะก็ได้เท่ากับเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะเสร็จแล้วไขมันก็คือสามสิบคูณ สองพัน หารหนึ่งร้อยเท่ากับหกร้อยเอาหกร้อยหารด้วยเก้าก็ได้เท่ากับ หกสิบหกจุดหกเจ็ด อันนี้คือการทบทวนอย่างที่อธิบายไปแล้วนะคะทีนี้หลังจากที่เราได้นะคะปริมาณจำนวนกรัมจากสารอาหารพวกนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็มาเทียบนะคะเทียบจากอาหารแลกเปลี่ยน หมวดอาหารแลกเปลี่ยนทั้งหมดมีหกหมวด สี่หมวดแรกเราคำนวณหาคาร์โบไฮเดรตซะก่อน นะคะก็คือน้ำนมผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชธัญพืชก็คือพวกข้าวนั่นเองนะคะ การที่จะคำนวณตรงนี้นะคะแล้วก็เนื้อสัตว์ก็จะไปหาโปรตีนแล้วก็ไขมันก็จะนำมาหา คำนวณหาไขมันหรือว่าน้ำมันนะคะ ทีนี้วิธีการคำนวณคาร์โบไฮเดรตนะคะเราก็ตั้งไว้เลยว่าได้มาจากอาหารประเภทน้ำนมนะคะหมวดผักหมวดผลไม้หมวดธัญพืชหมวดพวกนี้นะคะรวมกันแล้วเนี่ยจะต้องได้ผลลัพธ์ไม่เกินสองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ วิธีการคิดนะคะวิธีการคิดครูจะเทียบง่ายๆก็คือเทียบจาก เงินร้อยบาท สมมุตินะคะอันนี้คือเทียบง่ายๆเลยเงินร้อยบาทเราลองดูนะคะถ้าเรามีเหรียญห้า สองเหรียญก็คือเอาห้าคูณสองก็เท่ากับสิบบาทใช่ไหมคะมีเหรียญสิบ ห้าเหรียญก็คือเอาสิบคูณห้าก็เท่ากับห้าสิบบาท นะคะ เพราะฉะนั้นร้อยบาท ได้มาจากเหรียญห้ากับเหรียญสิบเนี่ยนะคะสิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาทก็เป็นหกสิบบาทแล้วยังขาดอีกสี่สิบบาท นะคะเราต้องการแบงค์ยี่สิบอีกกี่แบงค์ นะเราก็เอาหนึ่งร้อยตั้งลบหกสิบก็ได้เท่ากับสี่สิบใช่ไหมคะแล้วก็เอายี่สิบเนี่ยไปหารสี่สิบก็ได้เท่ากับแบงค์ยี่สิบ สองแบงค์หรือว่าสองใบ นะคะ นะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเวลาเราคิดส่วนนะคะเราก็จะได้เท่ากับ สิบบวกห้านะคะบวกห้าสิบนะคะแล้วก็ได้เท่ากับหกสิบแล้วก็เอาร้อยนะลบด้วยหกสิบนะคะแล้วก็ได้เท่ากับสี่สิบใช่ไหมคะเอาสี่สิบหารยี่สิบนะเท่ากับสองเสร็จแล้วเราก็เอาสองเนี่ยนะคะมาคูณกันเพื่อที่จะให้ได้ครบหนึ่งร้อยบาท ที่ครูอธิบายหนึ่งร้อยบาทเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเวลาเราจะมาหาคาร์โบไฮเดรตก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็หาให้ได้ว่า ได้อาหารนะคะจากน้ำนมจากผักจากผลไม้นะคะเนี่ยส่วนของเขาเนี่ยนะคะน้ำนมหนึ่งส่วนนะให้คาร์โบไฮเดรตสิบสองกรัมถ้าน้ำนมสองส่วนก็คือสองแก้วใช่ไหมคะก็เอาสิบสองนะคูณสองก็ได้เท่ากับยี่สิบสี่ ผักนะคะผักหนึ่งส่วนนะคะให้คาร์โบไฮเดรตห้ากรัมนะคะเรากินผักห้าส่วนห้าส่วนส่วนหนึ่งก็คือประมาณหนึ่งทัพพีนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาห้าคูณห้าก็ได้เท่ากับยี่สิบห้านะคะผลไม้ผลไม้หนึ่งส่วนเนี่ยนะคะอย่างเช่นมะละกอเนี่ยนะคะหนึ่งชิ้นเนี่ยเราตัดออกมาได้เป็นชิ้นเล็กๆประมาณหกคำเนี่ยนะนั่นก็คือหนึ่งส่วนนะคะผลไม้หนึ่งส่วนจะให้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยสิบห้ากรัม ถ้าวันนั้นเรากินผลไม้สามส่วนนะอย่างเช่นกล้วยหนึ่งลูกนะคะก็คือหนึ่งส่วนละกินกล้วยหนึ่งส่วนนะคะกินผลไม้เอ่อกินอะไรนะมะละกอหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็เราอาจจะกิน ชมพู่สักอีกสองลูกนะคะอันนี้ก็จะได้เป็นประมาณและผลไม้สามส่วนสามส่วนจะให้คาร์โบไฮเดรตก็คือสิบห้าคูณสามนะคะเพราะฉะนั้นก็รวมกันก็จะได้เป็นเก้าสิบสี่กรัมนะคะ เราบอกว่าเราต้องการคาร์โบไฮเดรตเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมเราก็เอาอะไรคะเอาสองร้อยเจ็ดสิบห้าตั้งนะคะลบด้วยเก้าสิบสี่ก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกรัมก็เหมือนอย่างตะกี้นี้แบงค์ร้อยใช่ไหมคะเอาหนึ่งร้อยลบหกสิบก็จะเหลือเท่ากับสี่สิบกรัมอันนี้พอเรามาคิดเทียบกับคาร์โบไฮเดรตเราต้องการคาร์โบไฮเดรตสองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมลบด้วยเก้าสิบสี่นะคะ เสร็จแล้วได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะเราก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดตั้งหารด้วยสิบห้าเพราะอะไรคะ ก็เพราะว่า เราเหลือธัญพืชใช่ไหมคะธัญพืชหนึ่งส่วนเนี่ยให้คาร์โบไฮเดรตสิบห้ากรัม ก็เหมือนแบงค์ยี่สิบเนี่ย แบงค์ยี่สิบหนึ่งแบงค์ให้เท่ากับยี่สิบบาทใช่ไหมคะเอายี่สิบไปหารสี่สิบก็ได้เท่ากับสองแบงค์เช่นเดียวกันเหมือนกับธัญพืชนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ หารด้วยสิบห้าเพราะว่าธัญพืชหนึ่งส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากับสิบห้ากรัมก็คือเอาสิบห้าไปหารหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดก็ได้เท่ากับสิบสอง นะคะเมื่อได้สิบสองส่วนนักศึกษาก็เอาสิบสองไปคูณกับสิบห้า นะคะเสร็จแล้วเอามาทำไมกันเอาทั้งหมดนี่มาบวกกันค่ะบวกกันเสร็จแล้วก็จะได้ใกล้เคียงกับสองร้อยเจ็ดสิบห้าก็คือได้ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสี่นะอันนี้ใกล้เคียงที่สุดละ นะคะเพราะนั้น เวลาเราหาคาร์โบไฮเดรตเราคิดหาคำนวณอย่างนี้มานักศึกษาทำความเข้าใจตรงนี้นะคะเสร็จแล้วนักศึกษาก็ไปทำวิธีการเช่นเดียวกันกับโปรตีนนะคะการทำโปรตีนนะคะก็คือ เช่นเดียวกันนะคะก็ได้จากน้ำนมผักผลไม้ธัญพืช นะคะเสร็จแล้วไปเพิ่มเนื้อสัตว์ นะคะโปรตีนคือส่วนตรงนี้ค่ะ นะโปรตีนตะกี้นี้ น้ำนมเนี่ยไม่ได้ให้คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวนะคะนักศึกษาเขาให้โปรตีนด้วยเราก็เอาโปรตีนมาคิดใช่ไหมคะถ้าเรากินน้ำนมสองแก้วเราก็จะได้เท่ากับแปดคูณกับสอง แปดมาจากไหนหมายความว่าน้ำนมหนึ่งแก้วเนี่ยจะมีโปรตีนแปดกรัมเราก็เอาแปดคูณกับสองนะคะผักหนึ่งส่วนนะคะจะให้โปรตีนสองกรัมก็เอาสองไปคูณกับห้าเพราะเรากินผักวันนั้นเนี่ยห้าส่วนแล้วก็เอาห้าคูณสองใช่ไหมคะผลไม้นี่จะไม่ให้โปรตีนนะคะ นะเสร็จแล้วธัญพืชก็คือข้าวเนี่ยนะคะข้าวจะให้โปรตีนประมาณสามกรัมก็เอาสามไปคูณกับสิบสองนะคะรวมกันได้เท่าไหร่รวมกันได้เท่ากับหกสิบสองนะคะนักศึกษาก็เอาหกสิบสองไปลบอะไรคะไปลบเจ็ดสิบห้ากรัม ได้เท่ากับเท่าไหร่ได้เท่ากับสิบสามกรัม สิบสามกรัมไปหารด้วยเจ็ดเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อสัตว์ นะคะเนื้อสัตว์หนึ่งส่วนเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่เจ็ดกรัม นะคะนักศึกษาก็เอาเจ็ดไปหารสิบสามได้เท่ากับสองส่วน เมื่อนักศึกษาได้สองส่วนแล้วนักศึกษาก็เอาสองส่วนนั้นแหละมาคูณกับเจ็ด นะคะเพื่อให้ได้ผลรวมตรงนี้นะคะผลรวมทั้งหมดเนี่ยรวมกันทั้งหมดให้ได้ออกมาใกล้เคียงกับเจ็ดสิบห้ากรัม ก็คือได้เจ็ดสิบหกกรัมนะคะ ค่ะนักศึกษาคะตอนนี้เราก็เหลือไขมันแล้วก็คำนวณในทำนองเดียวกันนะคะก็คือน้ำนมหนึ่งส่วนเนี่ยมีไขมันอยู่แปดกรัมนะคะเรามี เราดื่มนมสองส่วนใช่ไหมคะคือสองแก้วในวันนั้นเนี่ยเราก็คือเอาแปดมาคูณกับสองได้เท่ากับสิบหก ไขมันที่ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือได้จากเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์หนึ่งส่วนเนี่ยนะคะจะให้ไขมันสามกรัมก็คือเอาสามคูณสองได้เท่ากับหกนักศึกษาก็เอาหกไปบวกกับสิบหกก็ได้เท่ากับยี่สิบสองเสร็จแล้วไปทำไมคะนักศึกษาก็เอาไปลบออกจากหกสิบหก จุดหกเจ็ด นะคะก็ หกสิบหกจุดหกเจ็ด เนี่ยก็ปัดขึ้นมาปัดเศษขึ้นมาเป็นหกสิบเจ็ดใช่ไหมคะหกสิบเจ็ดลบยี่สิบสองก็คือเท่ากับสี่สิบห้ากรัมสี่สิบห้ากรัมนำไปหารด้วยห้า ห้ามาจากไหนคะก็ห้าเนื่องจากไขมันหนึ่งส่วนเนี่ยจะให้นะน้ำมันหนึ่งส่วนจะให้ไขมันห้ากรัม ก็คือเอาห้าไปหารสี่สิบห้าได้เท่ากับเก้าส่วนนะคะ เราก็เอาเก้าไปคูณกับห้าเราก็นำมาทั้งหมดมารวมกันนะคะสิบหกนะคะบวกกับหกเสร็จแล้วก็เอามาบวกกับสี่สิบห้าก็ได้เท่ากับหกสิบเจ็ดกรัม นะอันนี้ก็จะใกล้เคียงกับส่วนที่เราคำนวณได้นะคะนั่นเห็นไหมคะว่าทั้งหมดเราก็นำมาคาร์โบไฮเดรตสองร้อยเจ็ดสิบ สี่กรัมนะคะ แล้วก็โปรตีนเจ็ดสิบหกกรัมเราก็จะได้สัดส่วนของอาหารที่ควรจะบริโภคในหนึ่งวันนั้นนะคะน้ำนมสองส่วนนะคะผักห้าทัพพีนะคะก็คือห้าส่วนผลไม้นะคะสามส่วนนะคะกล้วยหนึ่งใบเนี่ยนะคะหนึ่งผลเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งส่วนนะคะ ธัญพืชนะคะก็คือข้าวเนี่ยประมาณสักสิบกว่าทัพพีนะคะแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะสองส่วนส่วนหนึ่งก็จะประมาณเท่ากับขนาดเท่ากับกล่องไม้ขีดนะคะแล้วก็ไขมันนะคะเสร็จแล้วเราก็นำมารวมนะคะนำมาจากสิ่งที่เราคำนวณส่วนได้มาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราเอามาคิดเป็นอาหารที่จะบริโภคในวันนั้นนะคะแบ่งเป็นเช้ากลางวันแล้วก็เย็นแล้วก็ก่อนนอนนมตอนเช้าหนึ่งแก้วนะคะแล้วก่อนนอนอีกสักหนึ่งแก้วผักห้าส่วนก็คืออาจจะผักสลัดเช้านะคะหนึ่งส่วนตอนกลางวันกินผัดผักสักสองส่วนแล้วก็ตอนเย็นก็ผัดผักซะอีกสองส่วนนะคะ เช้านะคะมะละกอนะคะหนึ่งส่วนส้มสักหนึ่งส่วนสับปะรดสักหนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วนที่บอกแล้วนะคะมะละกอหนึ่งส่วนก็คือประมาณหนึ่งชิ้นที่หั่นประมาณสักหกคำนะคะเสร็จแล้วข้าวนะคะแล้วก็ไปแบ่งข้าวออกมาเป็นสิบสองส่วนในในวันนั้นเนื้อสัตว์นะคะก็แบ่งออกมานะคะแล้วก็ไขมันตรงนี้ก็คือเราสามารถจะไปจัดสัดส่วนเป็นอาหารแลกเปลี่ยนในแต่ละวันได้นักศึกษาคะขอให้นักศึกษาลองทำความเข้าใจนะคะค่อยๆทำความเข้าใจไปแล้วเราจะเข้าใจได้นะคะเราสามารถที่จะคำนวณอาหารแลกเปลี่ยนได้ขอให้นักศึกษาโชคดีค่ะ